สำหรับผู้ป่วยไตสามารถดื่มน้ำใบเตยได้หรือไม่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับมะนะคะ วันนี้มะมีสาระดีๆ ในการดูแลสุขภาพไตมาฝากค่ะสำหรับผู้ป่วยไตสามารถดื่มน้ำใบเตยได้หรือไม่นะคะ สามารถดื่มได้ค่ะ น้ำใบเตยมีประโยชน์กับผู้ป่วยไตทุกระยะนะคะ แต่แนะนำว่าไม่ควรเติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำใบเตยเนี่ยมีกลิ่นหอมโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ดื่มง่าย แล้วก็น้ำตาลเนี่ยในผู้ป่วยไตต้องมีการควบคุมปริมาณน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ ถ้าดื่มแบบธรรมชาติได้จะดีมากเลยค่ะสำหรับประโยชน์ของน้ำใบเตยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือช่วยดูแลหัวใจทำให้สดชื่นนะคะ ข้อที่สองช่วยลดอาการอ่อนเพลียของร่างกายนะคะ ข้อที่สามช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดค่ะ ข้อที่สี่ช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ลดพิษไข้ ข้อที่ห้าช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดค่ะ การดื่มน้ำใบเตยนะคะสำหรับผู้ป่วยไตที่มีการควบคุมปริมาณน้ำในหนึ่งวันนะคะ ก็ต้องนับการดื่มน้ำใบเตยเป็นการดื่มของปริมาณน้ำทั้งหมดที่ต้องการในหนึ่งวันด้วยนะคะ ก็อย่าให้เกินในปริมาณที่กำหนดไว้นะคะ ไม่งั้นจะเกิดอาการบวมน้ำนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการปรึกษาการดูแลผู้ป่วยไตนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมามาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วมาจะนำสาระดีๆในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยไตมาฝากในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ